ผมเติมเงินเข้าไปในซิมเนี่ย100 บาท ผมก็จัดดอกจัน900 ดอกจัน1107 สี่เหลี่ยมนั่นเองก็คือแพ็กเกจ2เมกะบิตครับราคา 100 บาทนั่นเอง ก็เอามาทำไมนะครับ ก็เพราะว่าแพ็กเกจตรงนี้มันแถม Wi-Fi มาด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอัตราค่าโทรในเครือข่ายมาให้ด้วยฟรีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้สนใจอัตราค่าโทรตรงนั้นหรอกเพราะว่าเติมเงิน 100 บาทมันก็ให้มาแล้ว แต่ผมอยากได้ Wi-Fi ครับ อยากได้ Wi-Fi เวลาผมอยู่ข้างนอกเนี่ยจับสัญญาณ Wi-Fi ได้ ผมก็จะได้ใช้ได้ด้วยการจ่ายแพ็กเกจนี้แค่100เดียวเท่านั้นนะครับ 20 กิกะไบต์20 กิกะไบต์นะครับ ถ้าใช้หมดแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปครับ มันก็แพ็กเกจนี้มันก็จะ ไม่ได้ลด speed ลงนะครับมันก็จะวิ่ง 2 เมกเหมือนเดิมนั่นเอง แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าโอ้2เมกในยุคปัจจุบันนี้แหมดูซีรีส์มันจะไปได้อะไรได้อารมณ์อะไรก็ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเลยครับ เพราะว่าแพ็กเกจตัวนี้มันสามารถเพิ่ม booster ได้อย่างที่บอกไปนั่นเอง ทุกวันนี้ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับ สมัครไปเพิ่มอีก 20 บาท ใช้ไปอีก 7 วัน 15 เมก 10 กิกนะครับ แล้วผมก็มาแชร์ hotspot เข้าทีวีครับ แชร์ hotspot เข้าทีวีเพื่อ เป็นการสะท้อนหน้าจอมือถือนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ดูหนังฟินๆเลยนะครับ ด้วยความเร็ว 15 นั่นอีกไปอีก 7 วันนั่นเองนะครับ 10 กิกก็ ชิวๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้งานอะไรหนักๆหน่วงๆเนี่ย ผมก็กลับมาใช้ความเร็ว 2 เมกเหมือนเดิม YouTube นี่ดูได้นะครับ ดูได้นะ 2 เมกนี่คือลื่นๆเลยสบายๆนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า ถ้ามันเป็น 1080 1080 กับ 4K พวกนี้อันนี้ดูไม่ได้ แต่ว่าถ้าดูแบบปกติ ดูข่าวฟังเพลงอะไรเงี้ยสบายๆครับ ถ้าผมไม่ได้ใช้อะไรผมก็จะเล่นความเร็ว 2 เมกไปเรื่อยๆครับ ก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมมันแค่100เดียวแล้วจะเอาอะไรมาก100เดียวจะไปเอาความเร็ว 20 เมก 30 เมกมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม